จะปืนเล่นหน้าครับเจ้ากราฟแหวกแหวกแหวกก็แหวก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 แล้วก็แหวกแหวกแล้วจ่ายปืนปืนยิงเข้าไปแล้ว1-0ครับ เจ้ากราฟแหวกเจ้ากราฟมองเข้าปั้นเข้าปั้นจ่ายหรือยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ ปืนกระชาก
ถามมาสิ
แล้วปืนก็กระชากกระชากกระชากแล้วก็จ่ายให้กราฟกราฟยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย ให้น้อง เขาปั้นไปที่ปืนปืนจ่ายนี่สวยมากแล้วเป็นเจ้าแป๊กยิงเรียบร้อย มาครับ
พูดดี
แล้วก็ไปอยู่ที่
ส่วนทางบ้านไม่รู้
อุ้ย
นี้ 5-0 แล้วนะครับเขาจ่ายลูกนี้สวยด้วยแล้วเจ้ากราฟหลอกล็อกแล้วก็เรียบร้อยครับ6-0 แล้วจ่ายด้วยเจ้ากราฟมองเข้าปั้นเข้าปั้น เรียบร้อยครับ แหวกไปแล้ว จ่ายสวยครับเจ้าปืน เรียบร้อยครับ โอ้โหสนามนู้นมองดูเดือดมากครับ แล้วมันจะไม่ยิงยังไงครับไปหน้าประตูขนาดนี้มันก็ต้องยิง แหวก ให้เจ้าเติ้ล เจ้าเติ้ลหลอกโอ้โหลูกนี้แล้วก็มันต้องยิงเลยหลอก กัปตันให้เจ้าการ เจ้าการ พาสแล้วก็เรียบร้อยครับ เจ้าการครับ เจ้าการ ให้กัปตัน กัปตันเล็งโอ้โหลูกนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับ นิวตันครับก็ต้องบอกว่ากาฟิลแค่เสียไปแค่ประตูเดียวครับเมื่อวานเป็นจากครับ พรีเมียให้ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ให้พรีเมียร์ พรีเมียร์ให้เจ้าการโอ้โหสวยมากครับเจ้าการมองแล้วเรียบร้อยครับลูกนี้ ให้ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์พรีเมียร์พรีเมียร์เติ้ล เติ้ลให้เจ้าการการให้พรีเมียร์พรีเมียร์ยิงเรียบร้อยครับลูกนี้ ฟิวเจอร์ให้พรีเมียร์ พรีเมียร์ให้กัปตัน กัปตันให้พรีเมียร์พรีเมียร์